วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ จัดพิธีรับประกาศนียบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช สาม และ ปวส สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพณท่านอำพล เสนานรงค์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร ณ ห้องประชุมเอราวัณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI โดยฝ่ายวิชาการ จัดอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนกิจกรรมชมรม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง โดยมีผู้บริหาร ครู อาจารย์ เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI โดยฝ่ายวิชาการ จัดอาจารย์ออกนิเทศนักศึกษาฝึกงานระดับชั้น ปวช สอง และ ปวส หนึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม โดยนางสิรินันท์โชติยานนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจการนักศึกษา นำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินี เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI โดยฝ่ายแนะแนวการศึกษานำทีมอาจารย์และบุคลากรประชาสัมพันธ์วิทยาลัย นอกสถานที่ โดยการแจกเบอร์ชัวร์ตามสถานศึกษาต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาต่อให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI โดยท่านดอกเตอร์ประสาน ประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่รุ่น สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้บริหาร ครู อาจารย์ บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนนักศึกษาใหม่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI โดยท่านดอกเตอร์พรพิมล ประวัติรุ่งเรือง ผู้จัดการวิทยาลัย จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสพระชนมายุครบ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา โดยมีผู้บริหาร อาจารย์บุคลากรและนักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติในครั้งนี้
คือหน่อเนื้อองค์ราชัน จากสวรรค์ แสนไกล ลอยลงมาชิดใกล้ ใกล้ชิด หัวใจชน ด้วยพระองค์ทรงน่ารัก ด้วยพระพักตร์ทรงแย้มยิ้ม ใครได้เห็นล้วนเอมอิ่ม อิ่มเอมในหัวใจ
ทรงยึดมั่นปณิธาน ทรงการงานไม่ทดท้อ ทรงดำเนินไม่รั้งรอ ทรงสานต่อความพอเพียง
ทรงรักมรดกชาติ ทรงเป็นปราชญ์แห่งยุคสมัย ทรงนิพนธ์วรรณกรรมซาบซึ้งใจ ขีดแต่สินธรรมรงไว้ให้ยั่งยืน
คือเจ้าหญิงของประชา คือเจ้าฟ้าของแผ่นดิน คือธิดาองค์พระภูมินทร์คือวิสิตศิลป์ของชาติไทย